สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับ มารีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับรองเท้าเจ้า SAUCONY ENDORPHIN Pro สาม นะครับ อ้าว <laughs> ใครดูคลิปก็อาจจะงงนะครับว่าไอ้ รองเท้ามันตกรุ่นไปแล้วเนี่ย มันเป็นรุ่นเก่าทำไมถึงได้ต้องเอามารีวิวนะครับ ตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้วรุ่นไหนแล้วนะครับ ผมมีเหตุผลของผมนะครับว่าทำไมผมซื้อรองเท้ารุ่นนี้ที่ตกรุ่นไปแล้วนะครับ เพราะว่า ตอนนี้ SAUCONY ENDORPHIN เขาก็จะมีไปถึงรุ่นสี่เนาะก็คือ Pro สี่นั่นเอง ทำไมผมถึงมาซื้อรุ่นสามนะครับ มันตกรุ่นไปแล้วนะครับ ซื้อทำไมไม่เท่เลย <laughs> อ่ะผมมีเหตุผลนะครับ ก่อนที่จะไปฟังเหตุผลของผมเดี๋ยวมาดู หน้าตาของรองเท้าคร่าวๆนะครับ นี่ตัวสีน้ำเงินเนาะ ก็จะมีแถบสีเขียวนะครับ นี่ดูรอบๆนะครับ เป็นไงบ้าง สวยไหม <laughs> เอาโซตัวโฟมนะครับ อ่ะ ส่วนสเปค เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเนาะ ก็ ตัวผ้าผมอาจจะไม่รู้จักชื่อเขาเนาะ ส่วนโฟมเขาใช้โฟมที่มีชื่อคำว่า Power Run พี บี นะครับเนาะ เป็นโฟมตัวท็อปของทางค่าย SAUCONY นะครับ ส่วน ด้านในก็จะมีแผ่นคาร์บอนเต็มแผ่นนะครับ แล้วก็จะมีเทคโนโลยีนะครับ ที่มีชื่อว่า Speed Roll Technology นะครับ นี่ น่าจะช่วยในการกลิ้งไหลของรองเท้านะครับ ก็ มาคุยเหตุผลที่ผมซื้อรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ที่ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ก็คือ มีอยู่แค่เหตุผลเดียวเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็คือเรื่องราคาเนาะ <laughs> อยากจะบอกว่ารุ่นนี้นะครับ ได้มาในราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ รวม ค่าหิ้วอีก สามร้อย ก็จะเป็น สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อ่า ก็จะมีเพจที่เขารับหิ้วรองเท้านะครับ อ่า ผมไม่ขอบอกนะครับว่าเพจไหนเนาะ <laughs> ก็เป็นราคาที่ทางร้าน Rave Runner นะครับ โฆษณาให้ร้านเลยเนาะ คือร้าน Rave Runner เขาจะเอารองเท้า มาเซลล์นะครับ คิดดูว่าราคาค่อนข้างที่จะน่าซื้อมากนะครับ เพราะว่าราคาเต็มของ SAUCONY ENDORPHIN Pro สาม นะครับ ราคาเต็มอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แต่อันนี้ลดไปตั้ง ห้าพัน เนาะ เหลือแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ บวก ค่าหิ้วอีกแค่ สามร้อย ก็ ยังไม่ถึง สามพัน นะครับ แล้วเราได้รองเท้า ตัวท็อปของทางค่าย SAUCONY นะครับ ซึ่งอาจจะตกรุ่นไปแล้วก็ช่างมันนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ขอตามกระแสนะครับ เพราะว่า ตังหายากนิดนึงนะครับ ก็เลย save save cost นิดนึงนะครับ ก็ที่ผมตัดสินใจซื้อรุ่นสามนะครับ ผมเคยมีรุ่นหนึ่งกับรุ่นสองนะครับ ผมเคยซื้อมาใส่นะครับ ผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะครับ feel ของรองเท้าจากทางค่ายนี้นะครับ ก็คือ รุ่นหนึ่งรุ่นสองเนาะ ก็คือโฟมค่อนข้างที่จะนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็มีแรงส่งช่วงตอนเรายกขานะครับ เหยียบปุ๊บจังหวะมันขึ้นนะครับ ก็จะมีแรงดีดช่วยนิดหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ดีดพุ่งเท่ากับเจ้าอื่นเจ้าตลาดเนาะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือชอบในเรื่องของความนุ่มนะครับ ก็คือมันสบายเท้านะ ส่วนผ้าอะไรก็ใส่แล้วค่อนข้างที่จะไม่อึดอัดครับ คนที่มีหน้าเท้าค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่เรียวเหมือน เหมือนคนอื่นหรือที่จะใส่รองเท้าของค่ายอื่นก็ผมคิดว่ารองเท้าแบรนด์นี้นะครับ ก็เหมาะกับคนที่อาจจะเท้าไม่เรียวมากเนาะ เท้าบานๆก็น่าจะใส่แล้วก็ชอบนะครับ ซึ่งใครที่อยากเสพเทคโนโลยีที่เป็นตัวท็อปของค่ายก็ลองหันมามองค่ายนี้ดูได้นะครับ แต่สำหรับเจ้า Endorphin Pro สาม ผมอาจจะยังไม่เคยได้ลองใส่วิ่งแบบจริงๆจังๆนะครับ เคยใส่แค่ในช็อปนะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าอยากได้นะครับ แต่ก็รอวันที่เขาลดราคาแล้วก็จะซื้อนะครับ เพราะว่าสังเกตแล้วนะครับ รองเท้าที่ตกรุ่นไปประมาณหนึ่งรุ่นราคาค่อนข้างที่จะลดมาเยอะนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็เลยรอสอยในช่วงที่เขาลดราคาเนาะ อาจจะไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่าไม่เท่ไม่ตามกระแสก็ช่างมันนะครับ ถือว่าเราซื้อรองเท้ามาไว้วิ่งซ้อมจ็อกกิ้งหรือไว้แข่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปนะครับ ไว้แข่งได้เลยนะครับ สบายๆนะครับ อ่า นี่ เป็นไงบ้าง <laughs> เหตุผลง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องของราคานะครับ <laughs> ลดไปตั้ง ห้าพัน กว่าบาท ไม่ซื้อก็บ้าไปแล้วนะครับ ก็ที่ผมเห็นเพจที่เขารับหิ้วมันจะมีอยู่แค่สามสีนะครับ ตอนเนี้ยสามสีนะครับ ก็คือของผู้ชายจะมีอยู่สองสีนะครับ คือสีน้ำเงินที่ผมถืออยู่นะครับ แล้วก็จะมีสีขาวแถบบริเวณส้นนะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งสีผู้หญิงนะครับ ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ นี่ ซื้อรองเท้าตกรุ่นนะครับ แต่สภาพยังดีเลยนะครับ เนี่ยยังไม่เคยมีการใส่นะครับ ดูจากพื้นก็รู้นะครับ ไม่มีการเปื้อนนะครับ ส่วน material เรื่องโฟม เรื่องกาวนะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ แน่นๆ กริบๆเลยนะครับ ไม่เหมือนยี่ห้อค่ายตลาดนะครับ <laughs> ไม่ขอบอกนะครับว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ อันนั้นซื้อมาตามตามรุ่นแล้วก็ยังกาวหลุดนะครับ แต่ SAUCONY นะครับ กาวเขาค่อนข้างที่จะอย่างนี้เลยนะครับ ไม่มีการหลุดบริเวณนี้เลยนะครับ นี่ อ่า โฟมค่อนข้างนิ่มนะครับ นิ่ม นิ่มแล้วมีการตอบสนองเด้ง ใครที่เคยใส่รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง หรือแม้กระทั่งรุ่นสาม จะพอรู้นะครับว่ารองเท้ามีฟีลลิ่งประมาณไหนนะครับ ส่วนรุ่นสี่ผมยังไม่เคยใส่นะครับ เดี๋ยวรอรุ่นห้ามาผมก็จะรอซื้อรุ่นสี่นะครับ <laughs> ซื้อตกรุ่นนะครับ เหตุผลง่ายๆเลยนะครับ ซื้อรองเท้าเพราะว่าราคาเขาถูกนะครับ แต่เราสามารถเอื้อมถึงนะครับ แค่ไม่ถึง สามพัน ก็ได้รองเท้าตัวท็อปของค่ายแล้วนะครับนี่ ก็ช่วงนี้นะครับต้องบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับว่าอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะห่างหายไปนานนะครับ เพราะว่าค่อนข้างมีธุระปะปังเยอะนะครับ แล้วก็หมด passion ในการ ซ้อมวิ่งแล้วนะครับ ก็คือ เหมือน เบื่อเบื่อเอื่อยๆไปเลยนะครับ แล้วก็ อยากได้รองเท้าแค่มาไว้ jog นะครับ มาไว้ jog เบาๆนะครับ เพราะว่า โฟมของของทาง SAUCONY นะครับ Power Run พี บี นะครับ ค่อนข้างที่จะนุ่มแล้วก็ save ขาได้นิดนึงนะครับ เพราะว่า เวลาเราวิ่งมันจะไม่ค่อยกระแทกนะครับ ไม่เหมือน คู่ที่ผมไว้ใส่แข่งก็จะเป็น เป็น Next Percent เนาะนี่ ถ้าเป็นพวก Next Percent ก็ มันดีดเด้งแรงจนเกินไปนะครับ เลยรู้สึกว่ามันสะท้านขานะครับ ก็เลยอยากได้รองเท้าที่ save ขานิดนึงนะครับ มาไว้จ็อกกิ้งเบาๆก็พอนะครับ ก็เลย เล็งเจ้าตัวนี้นะครับ รอวันที่เขาลดราคาแล้วก็ สอยมานะครับ <laughs> ตอนนี้ใครตามไปซื้อก็คงไซส์อาจจะเหลือน้อยแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ก็ ไว้ใส่แข่งนะครับ Vaporfly Next Percent สามเนาะ ส่วนตัวนี้ก็ SAUCONY ENDORPHIN Pro สาม นะครับ นี่ ตกรุ่นก็ช่างมันเนาะ ไม่เท่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็ได้ตัวท็อปนะครับ อดีตเขาเคยเป็นตัวแรงนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังเป็นตัวแรงนะครับ แต่แค่เขาตกรุ่นไปแล้วนะครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเหตุผลคร่าวๆ ไม่กี่เหตุผลที่ผมเลือกซื้อรองเท้าที่ตกรุ่นไปแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของราคาเนาะ อ่า ส่วน feeling ของรุ่นนี้ในการใส่วิ่งแล้วเป็นยังไงนะครับ ถ้ามีโอกาสจะเอามารีวิวให้ฟังอีกสักรอบหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับคลิปก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ กับช่องคอกวัว Running นะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย